สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปปีนะครับพอดีมีท่านผู้ชมคอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่าลวดเชื่อมหมดจะเปลี่ยนลวดเชื่อมทำยังไงสำหรับระบบ MIG นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่เป็นประจำจะทำยังไงไปรับชมกันเลยครับ ครับกรณีที่เราใช้ลวดจนหมดโลเลยนะครับปลายลวดก็อยู่ตรงนี้นะครับเรากดไม่มาแล้วนะครับ นี่ครับ กดไม่มาละ โอเคปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนลวดเชื่อมนะครับเอาโลใหม่เข้าไปเราต้องเอาเส้นลวดนี้ออกก่อนนะครับเส้นลวดที่อยู่ค้างสายตัวนี้นะครับเราก็กดเนี่ยฮะ ปลายอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เอาออกยังไงเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่ฮะ ถ้าใครมีสายเชื่อมยาวนี่ก็จะเหลือเยอะหน่อยนะครับถ้าสั้นก็จะเหลือสั้นๆออกได้เลยนะครับก็ไม่ได้ใช้ละเส้นนี้ทีนี้เราจะใส่โลใหม่เราก็เอาโลเก่าออกก่อนนะครับ อันนี้เป็น 0.8 นะครับที่ผมจะใส่เข้าไปใหม่พอดีตรงร่องกับร่องลูกกลิ้งพอดีนะครับไม่ต้องเปลี่ยนละถ้าเป็น1นี้เราต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมไม่ต้องเปลี่ยนละ ก็พอตึงๆนะครับตัวนี้ทีนี้ผมก็ปลดตัวนี้ออกนะครับ ตัดส่วนที่งอนี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ดัดนิดนึงครับดัดนิดนึงสอดเข้ารูเลยครับ โผล่มาถึงลูกกลิ้งทันทีให้เลยตรงนี้ได้ยิ่งดีนะครับ ถึงได้ระดับแล้วก็กดลูกกลิ้งลงนะครับ ล็อกนี่ ก็เป็นอันเสร็จละทีนี้เราก็ฟีดลวดออกได้เลยนะครับเปิดสวิตช์ก่อน ไปแล้วครับมันช้าไปเราก็สามารถปรับตรงแอมนี้ได้นะครับปรับตรงกระแสได้นะครับจะได้ไว จะได้ไวขึ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับก็เปลี่ยนได้ไม่ยากนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการเปลี่ยนลวด ครับกรณีที่ว่าเราจะใช้ระบบ MMA อย่างเดียวเราจะไม่ใช้ละระบบ MIG นะครับเราจะเก็บสาย MIG หรือเราจะเปลี่ยนขนาดลวดยี่ห้อลวดนะครับขณะที่ลวดเดิมยังเหลืออยู่เราจะทำยังไงนะครับ นี่ครับ เราจะทำยังไงผมมี2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือตัดตรงนี้เลยครับแล้วพับเก็บปลายไว้ตรงรูตรงนี้นะครับทีนี้ส่วนที่เหลือเราก็ดึงออกตรงนี้เหมือนกรณีที่ว่าลวดหมดนะครับเราก็ดึงออกได้เลยสำหรับวิธีที่2นะครับผมเสียดายนะครับเสียดายลวดที่อยู่ในสายเชื่อมตรงนี้นะครับผมก็จะดึงกลับนะครับดึงลวดกลับแต่การจะดึงกลับเราต้องตัดตรงนี้ก่อนนะครับ จะมีหยดลวดเชื่อมอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะติดตรงรูคอนแทคทิปตรงนี้นะครับเราต้องตัดตรงนี้ออกก่อนตัดเลยครับ นี่ ตัดแล้วนะครับดึงกลับได้เลยนะครับ เราต้องเอาลูกกลิ้งขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับออกมาละทีนี้เราต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับมันไม่ถึงเราก็เสียสละนิดนึงนะครับนี่ครับเราก็กดด้านในไว้แล้วก็สอดเข้าตรงรูนะครับ นี่ครับเหลือนิดนึงครับเนี่ยเราก็จัดเก็บไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนออกได้เลยถ้าไม่เอาออกก็ได้นะครับไว้อย่างนี้ก็ได้แต่นี้เราเอาออกได้เลยครับ นี่เราเลิกใช้ละระบบ MIG นะครับ เดี๋ยวเราเข้าใส่คืนนะครับตัวนี้ ทีนี้สายด้านหน้าทำยังไงกรณีที่ว่าเราจะไม่ใช้แล้วนะครับแล้วก็ปลดออกตรงนี้นะครับ ดึงออกได้เลยทีนี้เราก็หมุนเนี่ยครับหมุนคืน นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ปึ๊บนี่ครับดันขึ้นล็อกเลยประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นแผ่นประกับสีดำก็ให้เข้าล็อกนะครับ ปึ๊บสปริงนะครับประกอบเข้าไปแหวนรอง น็อตนะครับสุดท้ายละหมุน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  ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โอเคก็เป็นอันเสร็จละสำหรับการเก็บลวดเชื่อมนะครับแล้วก็ถอดสาย MIG ครับนี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดของผมไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนโลลวดนะครับหรือถอดเก็บสายเชื่อม MIG ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่มีวิธีการที่แตกต่างจากผมก็แนะนำหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ